ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์คอลัมน์เมืองไทย 360 องศามานำเสนอครับ เพื่อไทยภูมิธรรมยุบสภา เสี่ยงคุกยุบพรรค จะเรียกว่ายังไม่ทันสิ้นเสียงที่พรรคประชาชนนำโดยนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนแถลงมติกรรมการบริหารพรรคสนับสนุนนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ เมื่อเช้าวันที่ 3 กันยายน ก็มีรายงานข่าวออกมาว่า นายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการนายกรัฐมนตรีได้ยื่นทูลเกล้ายุบสภาไปในทันที โดยในเวลาต่อมานายสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยเปิดเผยหลังจากที่พรรคประชาชนมีมติสนับสนุนนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเป็นนายกรัฐมนตรีว่า ในด้านของฝ่ายนิติบัญญัติเราเตรียมตัว หากประธานสภาผู้แทนราษฎรบรรจุวาระในการเลือกนายกรัฐมนตรีเมื่อไหร่พรรคเพื่อไทยพร้อมจะเสนอชื่อนายชัยเกษมนิติสิริแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย ขณะเดียวกันนายสรวงศ์กล่าวต่อว่า กระบวนการทั้งหมดที่รับทราบมาเมื่อเช้านายภูมิธรรมรักษาการนายกได้ดำเนินการเรื่องการทูลเกล้ายุบสภาแล้ว แต่ในรายละเอียดขอให้นายภูมิธรรมเป็นผู้แถลง ถามย้ำว่า ขณะนี้ยื่นทูลเกล้ายุบสภาแล้วใช่หรือไม่ นายสรวงศ์กล่าวว่าใช่ครับ ด้านนายชูศักดิ์สิรินิลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะแกนนำพรรคเพื่อไทย กล่าวยอมรับว่า เท่าที่ได้พูดคุยกันเมื่อคืนวันที่ 2 กันยายนกับแกนนำรวมถึงนายภูมิธรรมและผู้ที่เกี่ยวข้องคิดว่า หากคิดวิเคราะห์ดีๆจะมีการเลือกนายกรัฐมนตรีซึ่งเลือกไปเพื่อยุบสภา เมื่อมีการโปรดเกล้าแล้วและแถลงนโยบายต่อรัฐสภาหลังจากนั้นภายใน 4 เดือนก็จะต้องมีการยุบสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งก็จะมีการกำหนดวันเลือกตั้งภายใน 45-60 วัน รัฐบาลใหม่ที่จะเข้ามาไม่ได้เข้ามาทำหน้าที่บริหารประเทศแบบจริงจังแต่มายุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่ ซึ่งเป็นประเด็นที่น่าคิดว่าเป็นกระบวนการที่เลือกผู้นำประเทศแต่ไม่ได้บริหารประเทศโดยในเฉพาะช่วงวิกฤตเช่นนี้ ขณะเดียวกันการที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีต้องมองถึงเอกภาพถึงการเป็นพรรคการเมืองก็เป็นปัญหา พรรคนี้ครึ่งหนึ่งพรรคนั้นค่อนครึ่งหรือพรรคนั้นมีงูเห่าเท่านั้นเท่านี้ตัว ความสง่างามและความเป็นประชาธิปไตยอย่างที่ตนว่ามาจะเป็นปัญหาซึ่งเราคิดว่าทางเลือกทางนี้ท้ายที่สุดจะถูกต้องหรือไม่ จึงคิดว่าเมื่อจะยุบสภาอยู่แล้วทางที่ดีที่สุดยุบไปเลยไม่ดีกว่าหรือเพราะหากรัฐบาลที่เลือกเข้าไปก็จะกลายเป็นรัฐบาลเป็ดง่อยก็ยุบเสียเลยสมมุติอย่างนี้ซึ่งจากการพูดคุยก็คิดว่าเหมาะสมแต่อำนาจการตัดสินใจก็เป็นเรื่องของผู้ที่ทำหน้าที่นายกรัฐมนตรี นายชูศักดิ์กล่าวอีกว่า ปัญหาการยุบสภามีอยู่2ประการคือมีอำนาจหรือไม่ในการเสนอพระราชกฤษฎีกายุบสภา ซึ่งก็จะมีความเห็นจากเลขาธิการกฤษฎีกาที่บอกว่าไม่มีอำนาจ แต่หลายความเห็นก็บอกว่ามีอำนาจ ซึ่งข้อสังเกตของตนมีอยู่ว่า สถานการณ์ตอนนั้นไม่เหมือนตอนนี้ ตอนนั้นนายกรัฐมนตรีคือนางสาวแพทองธารชินวัตรเพียงแต่ทำหน้าที่ไม่ได้ แต่หากถามว่าขณะนี้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีคำตอบคือนายภูมิธรรมทำหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีซึ่งมีอำนาจเต็ม นี่คือข้อสังเกตในเรื่องอำนาจ ส่วนประการที่สองที่มองว่าเป็นพระราชอำนาจจะไปก้าวล่วงอะไรหรือไม่ จริงอยู่ เป็นพระราชอำนาจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แต่กฎหมายระบุไว้ว่าให้ตราการยุบสภาให้ตราเป็นพระราชกฤษฎีกา คำถามคือใครเป็นผู้นำเสนอและผู้ที่ต้องรับสนองพระบรมราชโองการคือผู้ที่เป็นนายกรัฐมนตรี ว่ามีเหตุผลอะไรที่ต้องยุบสภา สุดแล้วแต่จะเป็นพระบรมราชวินิจฉัยเราก้าวล่วงไม่ได้ ตนจึงคิดว่าน่าจะไปได้ จึงให้นายภูมิธรรมคิดดูว่าจะทำอย่างไรเหมาะสมหรือไม่ ซึ่งเท่าที่ดูท่านก็มองว่าควรจะไปทางนี้ได้อยู่เหมือนกัน สำหรับมติของพรรคประชาชนสนับสนุนนายอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่โดยมีเงื่อนไขดังนี้ 1. นายกรัฐมนตรีคนใหม่จะต้องยุบสภาผู้แทนราษฎรภายใน4 เดือนนับตั้งแต่วันที่ได้เสนอนโยบายต่อรัฐสภาเพื่อให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป 2. ในกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าในการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จำเป็นต้องมีการออกเสียงประชามติก่อนที่รัฐสภาจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 256 คณะรัฐมนตรีชุดใหม่จะต้องจัดให้มีการออกเสียงประชามติในประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อนำไปสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยเฉพาะร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งโดยเร็ว ทั้งนี้ต้องไม่เกินกว่าวันลงคะแนนเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั่วไป 3. ในกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไม่จำเป็นจะต้องมีการออกเสียงประชามติก่อนที่จะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตรา 2556 คณะรัฐมนตรีชุดใหม่พรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทย จะต้องเร่งผลักดันร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมเพื่อกำหนดให้มีกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยเฉพาะร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จในวาระของสภาผู้แทนราษฎรชุดนี้โดยเร็ว 4. เพื่อเป็นการสร้างหลักประกันว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่จะยุบสภาผู้แทนราษฎรภายใน 4 เดือน พรรคภูมิใจไทยจะต้องไม่ดำเนินการใดๆเพื่อทำให้ตนเองเป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก พรรคประชาชนยืนยันจะดำรงตนเองอยู่ในสถานะพรรคฝ่ายค้านต่อไปโดยทำหน้าที่ตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลชุดใหม่อย่างเต็มที่และจะไม่มีบุคคลใดจากพรรคประชาชนไปดำรงตำแหน่งในคณะรัฐมนตรี เมื่อมติพรรคประชาชนออกมาแบบนี้ก็ทำให้การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่จะเดินหน้าไปได้ไม่ยาก และนายอนุทินจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเป็นรัฐบาลชั่วคราวเพื่อทำหน้าที่ยุบสภาและคาดว่าการโหวตน่าจะเกิดขึ้นไม่เกินวันที่ 5 กันยายนนี้ ขณะที่อีกด้านหนึ่งก็ต้องหันมาพิจารณาชะตากรรมของนายภูมิธรรมและพรรคเพื่อไทย หลังจากนี้หลังจากที่เขายื่นทูลเกล้ายุบสภาไปแล้ว ท่ามกลางข้อถกเถียงว่ามีอำนาจและมีเหตุผลเพียงพอในการเสนอยุบสภาหรือไม่ เพราะหากทำความเข้าใจกฎหมายแบบบ้านๆให้เข้าใจง่ายก็คือเวลานี้ไม่มีนายกรัฐมนตรีแล้ว เพราะนางสาวแพทองธารได้พ้นจากตำแหน่งหลังจากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าขาดคุณสมบัติซึ่งทำให้คณะรัฐมนตรีต้องพ้นจากตำแหน่งพร้อมกันในทันที แต่มีกฎหมายกำหนดให้คณะรัฐมนตรีเว้นนายกต้องรักษาการทำหน้าที่เพื่อรอให้คณะรัฐมนตรีชุดใหม่เข้าปฏิบัติหน้าที่ ดังนั้นตอนนี้เหมือนกับว่าไม่มีนายกมีแต่รักษาการนายกเท่านั้น และการทูลเกล้ายุบสภาเป็นอำนาจของนายกที่เป็นอำนาจเฉพาะตัว ขณะเดียวกันหากมีการยื่นทูลเกล้ายุบสภาก็ย่อมต้องมีคนร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยโดยกฎหมายให้อำนาจฝ่ายนิติบัญญัติคือสสและสวเท่านั้น นอกจากนี้การเสนอยุบสภานั้นย่อมต้องมีเหตุผลและต้องเข้าเงื่อนไขสำคัญ เช่น เกิดความขัดแย้งระหว่างสสและสวเกี่ยวกับร่างกฎหมายสำคัญ มีปัญหาภายในรัฐบาลจนบริหารราชการต่อไปไม่ได้การจัดตั้งรัฐบาลถึงทางตันไปต่อไม่ได้ หลังจากพยายามจนสุดความสามารถแล้ว รวมไปถึงข้อเรียกร้องของประชาชนแต่หากพิจารณาจากเหตุผลดังกล่าวแล้วก็พอมองออกว่าเข้าเงื่อนไขหรือไม่ นอกเหนือจากนี้การยุบสภาเป็นการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรีแต่ยุบได้หรือไม่เป็นพระราชอำนาจและพระบรมราชวินิจฉัยเท่านั้น ดังนั้นแม้ว่าตอนนี้นายภูมิธรรมได้ทูลเกล้ายุบสภาไปแล้วแต่คาดว่าหลังจากนี้น่าจะเกิดผลตามมามากมายทั้งในเรื่องการยื่นตีความทางกฎหมายว่าทำได้และมีเหตุผลเข้าเงื่อนไขได้หรือไม่ ทำให้มีความเสี่ยงถึงขั้นยุบพรรคเพื่อไทยและเสี่ยงต่อความผิดตามมาตรา 157 ตามมาอีกด้วย แต่เมื่อพวกเขาเลือกแนวทางแบบนี้ก็ถือว่าต้องยอมรับความเสี่ยงเอาไว้ล่วงหน้าเพราะนี่คือเกมยื้ออำนาจสุดชีวิตยอมแม้กระทั่งฆ่าตัวตายหรือเปล่า ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้านธุรกิจร้านค้าและทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลีคนไทยชาวพะเยาซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิดและยินดีจะช่วยเหลือดูแลหรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty